โอ้โอ้ไปแค่ฝุ่นมรอกี้โอ้มรอตาซานี่ไหวมรอตาขี้ก้ามรอกไมควบเนกตัเลตละรอนีกันเฮ้ยอาต้าอาต้าอาต้ากลุอบยาลาซินยาลาซินยาซีนไหนอือฮีอือก็สักซีนวะฮโหลฮโอ้ไหนจะอาณาจันรมว Par, đi mọt mọt bọt ok ok mực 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 oh mực mod, mực mod, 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 mực mực mod, mực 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 mod, mực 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 mod, mực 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 mod, mực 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 ีเปิดลานี่มีเปินวินเนาคบแมนคบน้องมากรุกตลาละนี่เขาอาสองนี่อืมอีนี่มันหน่ยนี่สม

Ừ, ừ, co, co, cái.